ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วใบนี้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ถักทอเส้นใยแห่งความก้าวหน้า เข้ากับชีวิตของเราอย่างแยกไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสุขภาพและการแพทย์ มีสองกระแสหลักที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ หนึ่งคือ วิทยาศาสตร์สุขภาพที่มุ่งเน้นการส่งเสริมเป็นอยู่ที่ดี และอีกหนึ่งคือ การแพทย์เฉพาะบุคคลที่ปรับแต่งการรักษาให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ลองจินตนาการถึงชีวิตที่การดูแลสุขภาพไม่ได้เริ่มต้นเมื่อเราเจ็บป่วย แต่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจในร่างกายของเราอย่างลึกซึ้ง วิทยาศาสตร์สุขภาพได้นำพาเราไปสู่ยุคที่การป้องกันมีความสำคัญยิ่งกว่าการรักษา ตัวอย่างเช่น ในอดีตหากมีคนในครอบครัวเป็นโรคเบาหวาน เราอาจเพียงแต่เฝ้าระวังอาการ แต่ในปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ เราสามารถเข้าถึงข้อมูลทางพันธุกรรม และคำแนะนำด้านโภชนาการ หรือการออกกำลังกายที่ออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงของโรคนั้นๆ ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เชื่อมโยงกับการแพทย์เฉพาะบุคคล ซึ่งเปรียบเสมือนการตัดเสื้อที่พอดีตัว แทนที่จะเป็นเสื้อโหลที่ทุกคนต้องใส่ แนวคิดนี้หมายถึงการดูแลรักษาที่พิจารณาจากปัจจัยเฉพาะของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม รูปแบบการดำเนินชีวิต สภาพแวดล้อม หรือแม้แต่จุลินทรีย์ในลำไส้ ยกตัวอย่างเช่น ในการรักษามะเร็ง แพทย์จะไม่เพียงแค่ใช้ยาเคมีบำบัดสูตรมาตรฐาน แต่จะนำตัวอย่างชิ้นเนื้อมะเร็งของผู้ป่วย ไปตรวจหาการกลายพันธุ์ของยีน เพื่อเลือกยาที่ออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงกับเซลล์มะเร็งนั้นๆ ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา และลดผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็น สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงแล้วในปัจจุบัน และเป็นผลจากการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาทางจีโนมิกส์ Genomics ที่ทำให้เราเข้าใจรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ได้ละเอียดขึ้น แนวโน้มทั้งสองนี้กำลังรวมเข้าด้วยกัน และปูทางไปสู่อนาคต ที่การแพทย์จะสามารถรู้ใจร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้น แพลตฟอร์มข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวบรวมประวัติสุขภาพ การตอบสนองต่อยา ข้อมูลทางพันธุกรรม และพฤติกรรมการใช้ชีวิต จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคได้แม่นยำขึ้น เลือกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุด และแม้กระทั่งคาดการณ์ความเสี่ยงของโรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องของจินตนาการอีกต่อไป แต่กำลังเป็นความจริงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะนำพามนุษยชาติไปสู่ยุคแห่งสุขภาพที่ดี และชีวิตยืนยาวอย่างไม่เคยมีมากขึ้น